สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม stickman นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นกับน้องนะครับ ต่อตัวน้องนะครับ เดี๋ยวสร้างโลกกันแป๊บหนึ่งนะครับ จะเป็น อย่างนี้ ใครตก ใครใครทำนี่ตายนะ แล้วก็ทำบล็อกอันนี้ด้วย เวลาใครเหยียบบล็อกอันนี้บล็อกอันนี้มันจะค่อยๆหายไป เรื่อยๆ ทำอันนี้เป็นกรอบสวยๆแล้วกัน กรอบสวยๆไม่มีอะไรมากนะครับ อืม ไปตรงไหนวะ โอเค แค่นี้เราก็เล่นได้ละ ออกกัน มาเล่นกับน้อง หาหาด่านที่สร้างขึ้น อ๋อนี่ไงนี่ไงด่านที่สร้างขึ้น โอเค เดี๋ยวเลือกก่อนนะพี่เอาเป็น ไม่น้องเล่นฝั่งน้องเล่นเป็นฝั่งสีเหลือง
น้องอยู่ฝั่งนี้แล้วอ่ะ
อ่า ผมขอเอาเป็น
เอาไหนอ่ะ พี่บัวเอาไหนอ่ะ ทุกคนช่วยโหวตหน่อยนะว่าใครชนะ
มาเอาค้อนทอ ค้อนโยเนีย
หนูเอา
แล้วก็แต่งตัวเป็น วันพันแมนแล้วกัน วันพันแมน
ไม่ได้
นี่วันพันแมน เปลี่ยนสีไหม
ดีดีด้วยดิพี่ปุณน่ะลืมปิด
เราเราใช้วันพันแมน เราเป็นไอ้นี่วันพันแมน ครูครูบอดี้เหรออาจารย์บอดี้เหรออาจารย์บอดี้
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์บอดี้ใส่กางเกงขายาว
ก็ต้องขายาวไง
ใส่ขายาว โอเคไป
Ready go
เดี๋ยวดีโก้ อ่า ยกจุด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 โอ้โหดูดูดู เฮ้ยอย่าตกนะอย่าตก เอ้ยเอาค้อนฟาดหัวน้อง
มามาอ้าวอ้าว
เอ้ย
no no no
นี่ทุบหัวไปหนึ่งที ก็เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาพี่ปูอยากโกงดิ
เราไม่ได้โกงเมษาเลือกอาวุธไม่ถูกเองอ่ะ เอ้ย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 
ฉันได้จะจะ
เอ้ยเกือบไป
พี่ปูนเป็นอะไรไหมอ่ะเมื่อกี้พี่ปูนเจ็บไหม
เราเกือบตกแล้วโอ้ยโอ้ยมันจะจะกลับไปอีกแล้วอ่ะ
เร็วเร็วเร็วพี่ปูนขึ้นมา
เอ้ยโอ้โหจะได้บู๊ได้มันหน่อยอ้าว
อ้าว โอ้ยพี่ปูนขี้โกง
เปลี่ยนอาวุธก็ได้เปลี่ยนอาวุธก็ได้ ก็บอกแล้วอาวุธนี้มันโกง
เอาค้อนเหมือนกันไหม
เอาเหมือนกันเลยจะได้ไม่ต้องไอ้นี่
เออ เป็นแฝดกันเออ
โอ้ ยาตุ๊ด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 
โอ้มีกระสังบลาว่า
เอ้ยมันจะ
โอ้
เอ้ยเอ้ยโอ้คอนทอคอนทอโอ้ยโอ้ยโอ้ยลุกขึ้น โอ้ยโอ้ยนี่นี่นี่หมุนหมุนหมุนนี่ทุบหัวไปหนึ่งนี่
โอ้ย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 
เอ้ยนี่
พี่ปูนพี่ปู
อ่านั่นน่ะ
นพี่ปูน
เราก็ตกเหมือนกัน
สั่งกระดาษด่านของปุนเลยนะอ๋อมันโดนมันยังไงไอ้น้องแงน้องแงในชีวิตตอนนั้นเจน
ไอ้นี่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 
พี่ปุนที่กองอ่ะออกโจมตีก่อนน่ะ
เอาเมษาไม่ได้เยอะไม่เคยได้ยินคำนี้เหรอเปิดก่อนได้เปรียบ นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่โนเนียเลยครับโนเนียเลยครับจังหวะนี้
เฮ้ยเอาด่านซอมบี้เอาด่านซอมบี้
อ่ะไปด่านซอมบี้ไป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 ด่านซอมบี้ เอาเซิร์ฟนี้แล้วกัน อันนี้ยากสุดแล้วนะเนี่ย
เฮ้ย เจ้านายสั่งพวกแกว่า
อ่ะมีโฆษณานิดนึง เดี๋ยวตัดภาพนะ โอเคแล้วเราก็มาแล้วนะครับโหมดนี้เนี่ยมันจะให้เราสองคนนะครับเล่นกับเพื่อนเนี่ย
แกล้ง
ช่วยช่วยกันกำจัดซอมบี้
เดี๋ยวพี่ปุณเอามือข้างนึงไม่ต้องเอามืออีกข้างนึงลอง
เห็นมันมาแล้ว
เออนี่ไงอย่ามายุ่งกับฉัน
โอ้โห ฆ่ามันได้อย่างง่ายดายนะครับจังหวะนี้
เอ๊บโหพี่ปุณอ้าวอ้าวมันแกว่งมือ
โย
เออ
โยโยโย
ของน้องสเต็ปสี่เลย
ฉันมีความแข็งแกร่งและทรงพลัง
เอ็นพี่ปุณเยี่ยมมาก
ตามมาตามมาตามมาจะได้ไม่ต้องตาย โอ้ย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  มันมาแล้วเมษาเริ่มมาเมษาก็โดน
เอออ้าอ้าอ้าโอ้ยยุกยิกยุกยิกยุกยิก
แนะนำให้ทำแบบนี้แนะนำให้ทำแบบนี้เพราะว่าซอมบี้เวลามันคลานมามันจะโดนไอ้นี่มันจะโดนเราเอ้ยมันเอาอาวุธขึ้นมากระเด็นเลย เมษาน้องรักหายไปไหน ไอ้เจ้าซอมบี้แกทำน้องข้านี่แน่นี่แน่
เออ เอ้ย
นี่
อ้าวหนูฆ่าแบบอัตโนมัติ
โอ้ย นี่แน่ทุบไปหนึ่งที ทุบไปหนึ่งดอกถึงกับกระเด็นเลย
อ้าวอ้าวหาพี่ชายน้องเหรอตายมึงตาย
โอ้ยตายกันละนาวเลย
ส่วนเขาบอกว่าน้องจะชี้เข็มไปไหน อ้าว
ชี้เก็บเขาไว้มันจะได้ไม่ต้องมาแล้วนั่น เฮ้ยมันมันมองไม่เห็นนะเราเกลียดจังหวะนี้มากเลยโอ้ยเราโดนจิ้มไปแล้วหนึ่งที
อืม
เราโดนจิ้มด้วยเข็มยาฉีดวัคซีนกันพิษสุนัขบ้า
อืม พิษณะโควิดนะ
เอ้ยเอ้ยนี่
โควิดที่เป็นอะไร
ฟาดไปหนึ่งที
โอ้พี่ปุ้นมันแกว่งแขน
ใช่ซอมบี้พวกมามันมาอีกเราจะฟาดมันไป
โอ้ เอ้ยเอ้ยดึงเด็กงออีเด็กงออีเด็กงอมา อืมตายซะโดน
นี่เราฆ่าไปแล้วห้าสิบเก้าตัวมันจะบอกคนที่หนึ่งนะว่าเราฆ่ากันไปแล้วห้าสิบเก้าตัว
โดนเข็มที่ เอ้ยเอ้ยด้านล่างด้านล่างมี
แต่เราจะฆ่าให้ถึงหนึ่งร้อยตัวให้ได้ เดี๋ยวฉันจะฟาดพวกแกไอ้เจ้าพวกซอมบี้โอ้ยโอ้โหโดนยักษ์ทุบ นี่โอ้โหมากันฝั่งข้างบนมากันเต็มเลยเราทุบหัวมันหลุดไปหนึ่งตัว
พี่ปุณพี่ปุณหนูต้องไปรักษาก่อน
ไปไปไป ไม่มันมีไม่มีการรักษาตายแล้วตายเลย
ตายแล้วอีกคนนึงก็จะเกิดเลย
ไม่อีกถ้าตายแล้วอีกคนนึงก็จะตายไปด้วย
งั้น
ย่อนี่นี่เออ
เอือ ทำไมพี่ปอตายเร็วจัง
เห็นไหม พอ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 อีกคนนึงตายแล้วอีกคนนึงก็จะ ตายกันไปด้วย โอ้ให้ตายสิโฆษณามาอีกแล้ว
หนูเกลียด
โอเคตอนนี้ก็มากันแล้วนะครับ
หนู หนูเกลียดตอนที่แบบ หนูเกลียดมากๆอ่ะ
เกลียดอะไร
เกลียดตอนที่แบบ ไม่ชอบ โอ้ยโอ้ย
โอ้ยมันมาแล้วโอ้โหเผลอไปมองอย่างอื่น
หนูแนะนำให้อยู่เฉยๆบนเนี้ยถ้าใคร
เอ้ย
ถ้าใครต้องการรักษา
ไม่เราจะลงไปกระทืบมันเอ้ย เราจะลงไปยำแหนมยำมาม่าพวกมันเอ้ยเมษาไม่ช่วยหรอมันมากันเยอะแล้วนะเนี่ย
โอ้ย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 เขาซื้ออย่าง
เอ้ยนี่แน่นี่แน
อย่าอ่ย่าบุกของฉัน
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ยเรายังไม่ได้ตายเรายังไม่ตาย
อ่า ยังไม่ตายเหมือนกันแต่เลือดแต่เสียเลือดไปมากแล้วเนี่ย
เฮ้ยเขาประกาศนู่น เอ้ยอย่าเข้ามา
มันตายแล้วมันตายแล้วเอ้ยโอ้โหไอ้ลื่นไหลเราจะขอเรียกไอ้ซอมบี้พวกนี้ว่าไอ้ลื่นไหลแล้วกัน
มันแบบปลาหมึกอะมันเดินเหมือนไม่เหมือนชาวบ้านเขา
<laughs> มันเหมือนปลาหมึกเลยอะ
มันเดินไม่เหมือนชาวบ้านเขาอ้าย
แต่จะว่าไปพวกเราก็เหมือนเหมือนกันนะไอ้แน่
โง่พี่คุณไม่เปิดโอกาสให้น้องข้ามมั่ง
เอาก็พี่ไม่ช่วยก็หาว่าพี่อย่าเอาแต่แบบ
โกง
เออโกงไม่ช่วย
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงพี่ปุณพี่ปุณ
เอ้ยเรากำลังจะปีนนี่แต่มันไม่ได้โอ้โห
โอ้ยเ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 อ้ยซอมบี้ซอมบี้
เอ้ยโอ้โห นี่แน่ทุบไปหนึ่งทีแล้วก็
โอ้ย เมื่อกี้มันดูหมู
ฟาดหัว
เมื่อกี้มันดูหมู
<laughs> เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนกันเพียบเลย
อ้าว ดึกดื้อมันดึกดื้อมันดึกดื้อมันเป็นตัวดึกดื้อ
ไอ้ปลาหมึกไอ้ปลาหมึก เอ้ยโอ้ โหดมาก
มันเป็นตัวดึกดื้อ
เฮ้ยมันมากันเพียบนี่แน
ดึก่ดื้อดึกดื้อมาเยี่ยมบ้านฉัน
เอ้ยกระทืบมันกระทืบมันเอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโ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 ย
เอ้ยนี่แน
อ้าว่เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
พี่ปุณ
โอ้ยโอ้ยโดนมันทุบเอ้ย
พี่ปุณอย่าปกป้องน้องนะ
เอ้ยทุบหัวมันแบะเลยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้
พี่ปุณ ถ้า ตัวนี้ต้องช่วยกันจัดการอ่ะ
ย
เพราะว่าอุ้ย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 
เอ้ยโอ้ยยักษ์ยักษ์มายังยักษ์มายังยักษ์มันไม่มาเลยเฮ้ย
มันก็ กายกรรมกวางเจ้าอยู่
กายกรรมกวางเจ้า หัวมันไปหนึ่งที
เนี่ยกายกรรมกวางเจ้ามันอยู่ด้านล่างเต็มเลย
เก้าเก้าเก้าสิบสี่ตัวแล้ว อูอยู่ข้างล่างกันเพียบเลยนี่แน่มาสิเข้ามาเลย
เฮ้ย ออกไปออกไปกัน
เข้ามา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 แคบแคบแคบ
ดื้อดื้อดื้อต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 ื้อดื้อดื้อ
อือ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 ยักษ์มายักษ์มาเอ้ยยักษ์มา นี่โอ้ยโอ้ยเราจะตายแล้วจะตายแล้วเอ้ยยะเออ
บอกแล้วคนหนึ่ง
มัน
เฮ้ย
โอเคเอามาอีกรอบ
หนึ่งสองไป คอยไปกันคราวนี้พี่ปุณดำหน้าน้องนะ
เอาก็น้องก็พี่อยู่ข้างหลังน้องเนี่ย โอ้
อืม อืมโอ้ย
เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้โห ทุบเขาให้
แล้วพี่ปุณทำไมพี่ปุณ
สะกิดขา
พี่ปุณเร็วเร็วเร็ววันฟันแมนวันไฟแมน
เอ้ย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 ยักษ์มายักษ์มาไม่ตายยักษ์มา
เออมันมัน
อาลิกาตังกาเอ้ยลอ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 ยเอ้ยยักษ์มายักษ์มายักษ์มานี่แน่ทุบหัวยักษ์ทีเดียวลงไปนอนกองกับพื้น
เออ อืม ตู
เอ้ย
ตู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 
เอ้ยเอ้ยโอ้ยอู้ กระโดดเอ้ยโอ้โหค้อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออนี่
ค้อนโยเนียค้อนโยเนียเราต้องใช้ค้อนโยเนียให้เป็นประโยชน์ด้วยเอ้ย
ไปไปไปตามน้องตามน้อง ตามน้องไปตามน้องไปเร็วเร็วเร็ว
เราจะฆ่าซอมบี้ครบหนึ่งร้อยตัวให้ได้เอ
เอ้ยยักษ์
้ยยักษ์มาเอ้ยนี่แน่ฟาดมันกระเด็นเลย
บอกแล้ว อืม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 
สะกิดมันสะกิดมัน เอ้ยนี่ลงมาแล้วเอ้ยนั่นแหละเยี่ยมมากน้องรัก
อืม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  อย่าบอกไว้เลยโบ้บ้ออย่ามายุ่งกับพี่ชายฉัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยนี่แน่ทุบไปหนึ่งที
ไม่สวยครับ
เมื่อกี้มันนอนท่าอะไรวะ คนเราจะมากระโดดไปตรงนี้ตี
เอา
headshot มันไปหนึ่งโอ้ยยักษ์มา
เอาพี่ปุณพี่ปุณ
เอ้ย ต่อยมันกระเด็นเลย เอ้ยนี่แน่เราฆ่ายักษ์ได้แล้วนะเมษา เอ้ย พี่ฆ่ายักษ์ได้แล้วนี่แน่
หนูจะล่อพวกมันไว้
พี่สู้กับไอ้ตัวโร่นี่อยู่เออ เฮ้ยโอ้มันมากันแล้วนี่แน่ ทุบหัว
โอ้พี่ปุณพวกเราเหมือนอยู่ว่ายน้ำอ่ะ
พวกเราเหมือนไอ้นี่เลยอะ
อยู่ในใต้น้ำอ่ะมหาสมุทร
พวกเราเหมือนไม่มีพวกเราเหมือนไม่มีกระดูกเลยอะเมษาว่าไหมเฮ้ยไฟเขียวมา
แอตแลนติส มีกระดูกแค่มือที่ถือแบบ ค้อนอะไรอะไรอะ
เหมือนไอ้พวกนี้มันเหมือน stickman ที่เราเล่นเล่นกันอยู่นี่มันไม่มีกระดูกเลย ก็จริงอะนะเอ้ยเฮ้ยนี่นี่ไง
ก็เป็น stickman มันก็ต้องมีกระดูก
นี่ไง stickman
มันก็ต้องมีกระดูกนะ
เอ้ยโอ้โหทุบหัวไปหนึ่งทีมันยังไม่ตายเลยเอ้ยเอ้ยยักษ์มาเอ้ยนี่เราจะใช้อาวุธค้อนโยเนี่ยโอ้มันนี่โอ้มากันถึงสองตัวเลย
อุ้ยยักษ์มายักษ์มา ยักษ์มาทำไงดี
นี่แน่โอ้โหทุบหัวมันมันยังถอยนี่ไง เอ้ย เอ้ย
อ้าวมันฆ่าน้องอ่ะมันตบน้องเมื่อกี้
โอ้ยโอ้ยเอ้ยนี่แน่ตบไปหนึ่งที
น้องเมื่อกี้อืม
เอ้ยมันใช้โล่ตบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยลองท้องลองท้องเออเออเออน้องเห็นอุปสรรคอันไหนก็
เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเราฆ่าไปแล้วหนึ่งร้อยสามสิบห้าตัว
ยิงยิงไปเยอะเออนี่
เราฆ่าไปแล้วหนึ่งร้อยสามสิบห้าตัว เฮ้ยโอ้โหมันโอ้โหมันดักโจมตีเราจากข้างหลังเมษาด้วย
โหหนูก็ฆ่าได้หมดเยอะนะตอนนั้นน่ะ
โอ้โหมันตายท่าอะไรมันนอนตายท่าอะไรของมันวะเนี่ย
โอ้ของหนูได้ไปเยอะอะ
นี่แน่
หนูเหมือนได้ไปเยอะ อ๋อ
ไป
หนูรู้แล้วพี่ปุณถ้าเราฆ่ายักษ์เราก็จะได้เลเวลเลเวลขึ้นมาเลเวลขึ้นมาไปเรื่อยๆอ่ะ
เฮ้ยแต่ตัวปกติบางตัวมันก็สูงกว่าเราแล้วนะ
พี่ปุณมีเลเวลของพี่ปุณยังอ่ะ
เออมันเลเวลของเราก็ไอตัวที่เราฆ่าไปอ่ะมันจะมาอยู่ที่ มันมันจะมาอยู่บนหัวเมษา
มันจะขึ้นตัวเลขให้เหรอ
มันเป็น มันเป็นการบอกว่าเราฆ่าไปกี่ตัวแล้วโอ้ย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 ยักษ์นี่อันตรายมากเลยเออ
เราฆ่า เราฆ่าไปหนึ่งเก้าหนึ่งแล้ว
โอเค เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์มากของเราวันนี้ไปแล้วสวัสดี
บ๊ายบาย มาเรามาดูคลิปของเรากัน